สาร จากท่านพันตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เนื่องในโอกาสสมัชชาสหประชาชาติ กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติ ได้แสดงเจตนารมณ์ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกับประเทศสมาชิกอื่นๆทั่วโลก ด้วยการจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดอย่างต่อเนื่องตลอดมา ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อร่างกายและทรัพย์สินของประชาชน ตลอดจนสร้างความไม่ปลอดภัยแก่ชุมชนและสังคม รัฐบาลจึงได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายเร่งด่วน โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดยาเสพติด เนื่องจากเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ แต่ยังขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ รวมทั้งการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและจิตใจ ที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการได้ตระหนักและได้เห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติด โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษา ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ จึงได้วางรากฐานสร้างภูมิคุ้มกันในสถานศึกษาทุกระดับให้แข็งแกร่ง โดยผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาทุกระดับ ให้มีความรู้เท่าทันกับยาเสพติด ควบคู่กับการพัฒนาทักษะชีวิต และกิจกรรมทางเลือกเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียน นักศึกษาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งการเสพและการค้าทุกกรณี ผมขอขอบคุณผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน นักศึกษา พร้อมทั้งครอบครัว ถึงผู้ร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันร่วมใจกันในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มแข็งช่วยสอดส่องดูแลช่วยเหลือ ประคับประคองเฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาแพร่ระบาดในสถานศึกษาชุมชนและครอบครัวของทุกท่าน ผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ากระทรวงศึกษาธิการสามารถพัฒนานักเรียนนักศึกษาและบุคคลที่มีคุณภาพทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและสติปัญญามีความรู้ความสามารถและมีคุณธรรมจริยธรรมสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างเป็นสุขผ่านกระบวนการทางการศึกษาที่สถานศึกษาทุกแห่งดำเนินการจัดกิจกรรมทางการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุขในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงศึกษาธิการขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแสดงพลังรณรงค์และสร้างความรับรู้เกี่ยวกับพิษภัยและต่อต้านยาเสพติดโดยการสื่อสารผ่านทุกช่องทางทั้งในรูปแบบกิจกรรมสร้างสรรค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์และกิจกรรมการแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในการป้องกันยาเสพติดภายใต้กรอบแนวคิด รวมพลังสร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชา สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนนักศึกษาพร้อมทั้งครอบครัวรวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง รวมกันเป็นพลังสำคัญที่แข็งแกร่งในการสร้างภูมิคุ้มกันของเด็กและเยาวชนให้สามารถดำรงชีพอยู่ในสังคมและชุมชนได้อย่างปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติดเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป ภายใต้แนวทางจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน พันตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ